สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพลาพิธีมณฑลท้องสนามหลวงในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่พระยาแรกนาญาตราขบวนพร้อมด้วยเทพีคู่หาบทองและเทพีคู่หาบเงินออกจากโรงพิธีพราหมณ์มีราชบัณฑิตและพราหมณ์นำผ่านพระพลาพระที่นั่งพระยาแรกนาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายบังคมแล้วไปยังลานแรกนาเจ้าพนักงานจูงพระโคเทียมแอกพระยาแรกนาเจิมพระโคพอพระโคเพียงและไถแล้วไถดะไปโดยรีสามรอบโดยขวางสามรอบและหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวโหนหลวงลั่นฆ้องชัยและไถกลบอีกสามรอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญเกษตรกรโดยแยกเป็นพระราชพิธีพืชมงคลเป็นพิธีสงฆ์เป็นการประกอบพระราชพิธีวันแรกซึ่งจัดขึ้นณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามไปเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นพิธีทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหารที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารแห่งราชอาณาจักรไทยและพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญหรือวันไทยวานอันเป็นพิธีพราหมณ์โดยประกอบพระราชพิธีณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดจัดขึ้นราวเดือนหกหรือเดือนพฤษภาคมของทุกปีซึ่งเป็นระยะที่เหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของประชาชนคนไทยโดยปีนี้กรมการข้าวจัดเตรียมพันธุ์ข้าวพระราชทานและพันธุ์พืชซึ่งนำมาใช้ในงานพระราชพิธีโดยขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำพันธุ์ข้าวทรงปลูกในฤดูนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการนาทดลองในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดามาใช้ในงานพระราชพิธีประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วยพันธุ์ข้าวนาสวน ห้าพัน และพันธุ์ข้าวเหนียว สองพัน ถือเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานบรรจุในซองพลาสติกแจกจ่ายให้บรรดาประสบนิกรประชาชนและชาวนาทั่วประเทศรับไปเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลในการประกอบอาชีพการเกษตร หลังจากพระยาแรกนาและเทพีกลับไปยังโรงพิธีพราหมณ์แล้วพราหมณ์เสี่ยงของกินเจ็ดสิ่งตั้งเลี้ยงพระโคเพื่อพยากรณ์ถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารในการนี้นายอภัยสุทธิสังรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่ถวายรายงานการพยากรณ์เสี่ยงทายผ้านุ่งของพระยาแรกนาโดยปีนี้พระยาแรกนาตั้งสัตยาธิษฐานหยิบผ้านุ่งได้ห้าคืบพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดีข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีส่วนพระโคกินน้ำและหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีและพระโคกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณแก่เกษตรกรและบุคคลทางการเกษตรดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบหก คน สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบสอง กลุ่ม สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน เจ็ด สหกรณ์และปราชญ์เกษตรของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สาม สาขาคือ สาขาปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียง สาขาปราชญ์เกษตรดีเด่นและสาขาปราชญ์เกษตรผู้นำชุมชนและเครือข่ายภายหลังเสด็จพระราชดำเนินกลับประชาชนที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่เป็นจำนวนมากต่างกรูกันเข้าไปเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวและพันธุ์พืชจากลานแรกนาที่พระยาแรกนาไถหว่านเพื่อนำไปเป็นเมล็ดพันธุ์เป็นการสร้างสิริมงคลแก่ชีวิตและเชื่อกันว่าจะช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์แก่พืชพันธุ์ธัญญาหารที่จะเพาะปลูกต่อไป เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทอดพระเนตรการหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวในแปลงนาสาธิตเพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในฤดูกาลถัดไปสำหรับผลการดำเนินงานแปลงนาสาธิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการปลูกพืชหมุนเวียนในนาข้าวได้ผลผลิตถั่วเขียว เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมส่วนการปลูกข้าวนาสวนพันธุ์หลักได้แก่ ได้คัดเลือกพันธุ์ข้าวที่มีคุณลักษณะและความโดดเด่นด้านต่างๆมาปลูก เจ็ดพัน ได้แก่พันธุ์ข้าวนาสวน ห้าพัน ประกอบด้วยขาวดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้า กขเจ็ดสิบเก้า กขแปดสิบห้า กขเก้าสิบเก้า หรือหอมคลองหลวง เจ็ดสิบสอง และกขจหนึ่ง หรือวังทอง เจ็ดสิบสอง และพันธุ์ข้าวเหนียว สองพัน ได้แก่ กขหก และกขยี่สิบสี่ หรือสกลนคร เจ็ดสิบสอง ได้ผลผลิตรวม สี่พันแปดร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ซึ่งถือเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทาน ทั้งนี้กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานทั้งเจ็ดสายพันธุ์เข้าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด และนำไปบรรจุซองแจกจ่ายให้ประชาชนและเกษตรกรทั่วประเทศเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นมิ่งขวัญในการประกอบอาชีพการเกษตรของตนตามประเพณีนิยมเพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์สืบไป
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานพระไตรเพื่อเชิญไปประกอบพิธีบรรพชาสามเณรโครงการบรรพชาศาสนทายาทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีวันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและประทานพระวโรกาสให้พระธรรมวชิระจินดาภรณ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนำคณะผู้มีจิตศรัทธาที่อุปถัมภ์การบรรพชาสามเณรในโครงการบรรพชาศาสนทายาทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฝ้าโอกาสนี้ประทานพระไตรและเครื่องบรรพชาเพื่อเชิญประกอบพิธีบรรพชาเพื่อเป็นศาสนทายาทสืบทอดพระศาสนาและถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนษา เก้าสิบแปด ปีวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการบรรพชาศาสนทายาทจัดให้มีกุลบุตรเข้ารับการบรรพชาปีละ สี่สิบถึงห้าสิบ คนเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีแผนกธรรมและศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ณ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นโครงการต่อเนื่องที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์เป็นปีที่ห้าปีนี้กำหนดจัดพิธีบรรพชาในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤษภาคมณ วัดตรีสวัสดิ์วนารามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยก่อนเข้าศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งตามหลักสูตรต่อไป โอกาสนี้ประธานพระสัมโมทนียกถาความตอนหนึ่งว่าสามเณรคือเหล่ากอของสมณะซึ่งแปลว่าผู้สงบระงับจากอกุศลแล้วสามเณรจึงมีหน้าที่รักษาศีลทั้งสิบข้อไว้ให้บริสุทธิ์อยู่เสมอเพื่อเป็นปัจจัยเกื้อกูลให้เกิดสมาธิและปัญญาอาจจะเป็นวิถีทางที่สงบระงับจากอกุศลตามหลักพระพุทธศาสนาอย่างไรก็ตามธรรมชาติของเด็กย่อมมีความซุกซนเอาแต่ใจหรือเบื่อหน่ายเกลียดคร้านมากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันตามแต่ละบุคคลซึ่งผ่านการสั่งสมอบรมมามากน้อยไม่เท่ากันเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นอาตมาภาพจึงขอฝากคติสั้นๆไว้ข้อเดียวเป็นการปฐมนิเทศเบื้องต้นไว้ณที่นี้ว่าเมื่อจัดการให้สามเณรครองผ้ากาสาวพัสถึงพระไตรสรณคมสมาทานสิกขาบทสิบเรียบร้อยแล้วเด็กคนนั้นย่อมกลายเป็นนักบวชดำรงสถานะเป็นบรรพชิตจึงต้องทำให้เณรมีสำนึกตระหนักอยู่เสมอว่าอสัญญโตปัปพะชิโตนะสาธุแปลความว่าบรรพชิตผู้ไม่สำรวมไม่ดี
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมในพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์เนื่องในวันวิสาขบูชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ เจ็ดสิบ จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศเนื่องในวันวิสาขบูชาโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามพระศรีมหาโพธิ์ที่จะทรงปลูกในวันวิสาขบูชาวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตว่าพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์มีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัส